ขอต้อนรับสู่ Master Gag Thailand การขับเคี่ยวเพื่อหาสุดยอดนักเขียนการ์ตูน เพื่อจะได้เป็น Master Gag แห่งประเทศไทย และนี่คือโฉมหน้าผู้เข้ารอบ สาม คนสุดท้ายของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว อี พี แรกก็รอบสุดท้ายเลยเหรอ
อืม เราไม่เน้นจำนวน เราเน้นความไคลแม็กซ์ ไป
ผมมีเหตุผลที่ต้องสู้ครับ สายเปย์จ้า
โอ้ยเงียบหน่อย
ผมสู้มาขนาดนี้แล้ว คงสู้ไม่ถอยเหมือนกัน เพราะถอยไม่ได้แล้วนี่แหละ
รีบๆไปแข่งให้ชนะ จะได้เอาเงินมาใช้พี่นะเจ๊
จ้าจ้าจ้าจะรีบหามาใช้เลยจ้า
ส่วนผมมาเพื่อชนะทั้งชีวิตผมไม่เคยแพ้ใคร
แน่ใจนะ
แต่แพ้เมียคนเดียวจ้ะ
และโจทย์รอบสุดท้ายนี่คือ แก๊กผี เราจะให้ผู้เข้าแข่งขันเข้าไปเลือกอุปกรณ์ที่ใช้งานกันนะครับ แต่เนื่องจากคุณอ้อเป็นผู้ชนะในสัปดาห์ที่แล้ว จึงได้รับสิทธิ์ในการเลือกคนที่จะเข้าไปเลือกของเป็นคนสุดท้ายนะครับ
หมายถึงเขาเหรอ
เออ
งั้นผมขอเลือกคุณพัด
ดูแล้วกัน อ้าว เขาคงกลัวผมจริงๆ ถึงเลือกที่จะกลั่นแกล้งผมแบบนี้
ไม่เคยกลัวใครหรอกนะแต่ช่วยไม่ได้มันเป็นเกมน่ะ
ตอนนี้ทางคุณอ้อและคุณนิกได้เลือกอุปกรณ์สำคัญมาครบแล้วนะครับ
อู้ยกมายันคอมพิวเตอร์
ของแบบนี้ใครดีใครได้
แต่คอมพิวเตอร์ไม่มีปลั๊กให้นะ
ฮะแล้วมาตั้งทำบ้าอะไรเนี่ย
ส่วนทางนี้ได้แค่ไม้ไผ่กับแท่งแกไฟเท่านั้นเองครับ แล้วเขาจะวาดงานได้ยังไงกัน
เอาไปซะหมด เหลือให้แค่นี้เนี่ยนะ
เอามีดไหม แถมให้ สวัสดีครับคุณนิก วันนี้คุณจะวาดแก๊กผีอะไรให้เราอ่านล่ะครับ
วันนี้จะวาด gag เกี่ยวกับพญายมครับ ของถนัดผมเลย จะวาดเป็น gag หนึ่งช่องหน้าเดียวดูครับ
คุณนิกคุณคิดว่าแก๊กช่องเดียวมันจะคมพอสำหรับรอบชิงแล้วใช่ไหม
ครับ
คุณคิดว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วใช่ไหมครับ นี่รอบชิงแล้วนะ
ครับ
งั้นขอให้คุณโชคดีครับ
ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดนะครับ แต่พอบอกอพูด
ก็เลยคิด
ก็ยังไม่ได้คิด
แฮ่แต่ตอนนี้คิดได้แล้ว
เอ่อ ก็ยังไม่ได้คิดอยู่ดีครับ
เอา้า คุณตาย คนอื่นก็ไปถึงไหนกันแล้ว มัวเล่นอะไรอยู่ เร่งเลยนะครับ
ครับบอส
หยุดครับ ทุกคนวางมือครับ
อะไรนะล่างเสร็จจนจะลงเส้นจริงอยู่แล้ว ยังจะเอาอะไรมาแทรกอีกปะโท
โจทย์แทรกของเราก็คือ ให้ใส่สาวสวยเซ็กซี่ลงไปในแก๊กด้วยครับ
ในแก๊กผีเนี่ยนะ
เออ
โหรออยู่แล้วของถนัดเลยผมว่าผู้หญิงสวยลงได้ทุกแก๊กไม่ว่าแก๊กแบบไหนคิดอะไรไม่ออกผมก็ว่าผู้หญิงประจำอ่ะอี
ผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรม ผมว่าเหมือนรายการคิดโจทย์มาช่วยเขาโดยเฉพาะ
ฮะ
คุณตาย คุณตายครับ คุณตายขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อย่าเพิ่งยุ่งดินสอยังไม่เสร็จ ถามอยู่ได้ว่าถึงไหนแล้วแทนที่จะถามว่ามีอะไรใช้เขียนหรือยังปัดโธ่ มีดินสอวาดแล้ว
เหลือเวลาอีกสิบนาที ตัดเส้นเสร็จหรือยัง อย่าลืมลบดินสอให้สะอาดนะ
ครับบอส
ครับบอสเดี๋ยวเซยังไม่ได้วาดเลย
เหลืออีกห้านาที ลงสีตรวจความเรียบร้อยให้ดี สะกดคำไม่ถูก เขียนนักข่าวมาผมให้ตกรอบเลยนะ
ครับบอส
โถมัวแต่ประกอบดินสอยังไม่ได้คิดแก๊กเลย
สาม สอง หนึ่ง ทุกคนวางมือครับ เชิญคุณอ้อขึ้นมาด้านบนครับ
คอนเซปต์ของผมต้องมีผี น่ากลัว และใส่ character สาวสวยเซ็กซี่วิ่งหนีผี เสริมด้วยมุกกระบือ แสดงความเป็นตัวของตัวเอง
อืมงานดีลายเส้นสวยวาดผู้หญิงได้สวยมากลงสีได้เนี้ยบมากๆชูแก๊กหลักได้ดีแต่
ฮะ
คุณยังลบเส้นล่างที่มุมขวาหน้ากระดาษไม่หมดเส้นผมผู้หญิงเส้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สะบัดผิดธรรมชาติถือว่าไม่ผ่านนะ
ไม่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  ไม่จริงนะ
เสียใจด้วยครับ เชิญคนต่อไปครับ
งานผมมีแนวคิดผสมเรื่องตลกร้ายสะท้อนสังคมและมนุษย์ลงไปด้วยใช้ทั้งสีน้ำสีไม้สีโปสเตอร์สีอะคริลิกผสมกันและยังใส่ Easter egg ลงไปให้คนดูสนุกกว่าเดิมด้วยครับ
อืมงานดีมากมกจิกกัดสังคมได้ดีลายเส้นก็โอเคมีความคิดสร้างสรรค์แต่
อะไรกันยังมีอะไรอีกถ้าที่งานผม perfect ขนาดนี้แล้วอะ
คุณตัดเส้นตรงมุมซ้ายเอียงไป ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า องศาและคุณก็มีจุดที่ถมดำพลาดไปถึง สิบสอง จุดสีที่ผสมกันของคุณเนี่ยทำให้ความชื้นของกระดาษเพิ่มขึ้นเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ คุณส่งแก๊กนี้ให้ผู้อ่านได้ยังไงครับ
อะไรกันเรื่องเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ
เสียใจด้วยครับ ยาวมากเชิญกันต่อไปครับ
เอออ่าคอนเซ็ปต์ของผมคือ เออ
อืม
อ่า
หึ คุณพักดูคุณนี่มัน
ไม่รอดแหง
คุณนี่มันอัจฉริยะจริงๆเกิดมาไม่เคยพบเคยเจอโอ้พระเจ้าศิลปะบริสุทธิ์ชัดๆชนะไปเลย
เอาง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ง่ายๆไปเถอะคลิปมันยาวเกินไปแล้ว
แค่นี้ยังยังไม่พออีกเหรอ
รางวัลของคุณคือ
บ้านรถเงินสดล้านบาทเลยจะได้ไปเที่ยวรอบโลกกันนะ
งานรอทำอีกกองมหาศาลแต่ไม่ต้องห่วงเราขึ้นค่าต้นฉบับให้อีกแผ่นละห้า
ห้าร้อยบาท
ห้าบาทนี่แหละแต่ช่วงนี้กระดาษขึ้นราคานะขอหักแผ่นละห้าบาทเดี๋ยวราคาเท่าเดิมนะ อันนี้ก็ยาวมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ขายหัวเราะด้วยนะครับ ติดต่อโฆษณาที่ gag service at b l u group dot com.